มาเข้าสู่เบรกที่2ครับเบรกของเราเบรกของกันและกันเบรกของฉันและเธอ นะครับก็พูดทุกทีที่ออกเนี่ยนะฮะแหมมุกเก่าเหลือเกินแต่ยังเล่นได้นะยังเล่นได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แน่นอนครับเบรก2แบบนี้ครับเราจะมาพูดคุยนะครับเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับดวงชะตากันเพราะฉะนั้นครับใครที่ยังไม่ส่งเข้ามายังหลับๆตื่นๆยังมึนๆอยู่นะฮะ เราพิมพ์อยู่คนข้างๆหลับฮะโป๊ะสักทีหนึ่งเอ้ยตื่นแล้วอาจารย์เบิร์ตมาแล้วรีบพิมพ์เข้าไปรีบส่งเข้ามาฮะนะครับที่หมายเลขนี้ครับ4642614 4642614แต่เมื่อกี้พูดเล่นนะอย่าไปโบ๊ะแรงนะเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันซะเปล่าเดี๋ยวจะไม่ได้ดูนะครับส่งมาครับ1เรื่อง แล้วก็ชื่อวันเดือนปีเกิดนะครับส่งเข้ามาเลยครับพร้อมกับ detail ของเรื่องนั้นๆสักเล็กน้อยนะครับอย่าส่งมาห้วนๆนะไม่ใช่ส่งมาแบบ การงานอาจารย์เบิร์ตตกใจอ่ะตกใจไม่ดูให้นะ ถึงขนาดนั้นเลยนะเป็นคนขวัญอ่อนนะครับเจอ SMS แบบห้วนๆมาตกใจครับผ่านเลย มีทริคเล็กน้อยครับสำหรับคนที่ส่งเข้ามาแล้วข้อความขาดกลางไปก็ไม่ได้คุณภาพใช่ปะก็แนะนำครับส่งมาสัก 3-5 ข้อความ เอา 3-5 ข้อความพอนะไม่ต้องส่งมาเยอะนะครับเอาแค่พอประมาณให้ผมเห็นน่ะให้ SMS มันติดกันเป็นพืชๆอ่ะนะครับติดกันเป็นก้อนๆเนี่ยนะครับจะทำให้เราเองนั้นเนี่ยหรือผมเองเนี่ยมองเห็นได้ง่ายการมองเห็นได้ง่ายนั้นคุณภาพของคุณเนี่ยนะข้อความคุณจะได้ไม่ขาดกลางทำให้เราติดตามนะครับข้อความที่หายไปได้ง่ายนะครับไม่ใช่ว่าหายไปตรงกลางปั๊บโอ้โหจากข้อความ100กว่ามาค้นหาเจออีกทีที่500กว่ามันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะเพราะว่าตรงกลางมันขาดไปก็ทำให้ข้อความของคุณนั้นจะต้องมีการเลื่อนไปอัตโนมัติแล้วก็ไม่ดูให้ไปเลยเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วนะเรื่องนี้นะต้องเข้าใจนะส่งมา3-5ข้อความนะครับนี่ครับ SMS นี้ครับอยากตอบให้อ่ะเพราะว่าเป็น SMS ที่มาจากช่วงที่ผ่านมาเขาถามมางี้ครับว่า อาจารย์เบิร์ตคะ ดิฉันมีลูกเนี่ย2 คน ดิฉันมีลูก2 คน มีคนเล็กคนโตก็แน่ดิมีอยู่2 คนมันก็ต้องมีเล็กก็โตสิครับจะมีคนกลางมาด้วยไหมล่ะคนกลางก็มี3 คนดิ จะได้พึ่งพาคนไหนคะ ผมมีคำตอบนี้ครับคุณแม่ครับจริงๆแล้วคำตอบเนี่ยไม่มีใครเขาตอบให้คุณแม่หรอก เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าผมตอบว่าคนเล็กแล้วคนโตจะทำอย่างไร ถ้าผมตอบว่าคนโตและคุณแม่จะไม่รักคนเล็กอย่างนั้นเหรอถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณแม่ครับณตอนนี้คำถามผิดไปแล้วคำถามคุณแม่ไม่ควรถามว่าทั้งสองคนนี้จะได้พึ่งพาใครนั่นไม่ใช่ประเด็นครับคุณแม่คุณแม่ต้องถามผมว่าทั้งสองคนนี้เขาจะพึ่งพาตัวเองเอาตัวรอดได้หรือเปล่าคุณแม่ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราเองนั้นเนี่ยเราโตทุกวันเราแก่ทุกวันใช่ไหมคุณแม่เราไม่สามารถอยู่กับเขาได้ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะบอกว่าเราไปพึ่งเขาเนี่ยมันก็เหมือนเราเป็นภาระเขาถูกไหมมันกลับด้านนะครับคุณแม่ต้องมองว่าลูกเขาจะต้องดูตัวเองเขาหรือเลี้ยงตัวเองเขาได้รอดในเมื่อเราจากไปด้วยเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่าในตรงเนี้ยลูกทั้งสองคนของคุณแม่เนี่ยวันเดือนปีเกิดผมไม่บอกหรอกนะครับบอกไปเดี๋ยวรู้กันหมด ลูกทั้งสองคนของคุณแม่เนี่ยนะครับจะได้ดีทั้งคู่ครับคนเล็กฮะจะได้ทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารครับคนโตครับจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองดังนั้นครับทั้งคู่ครับจะมีเงินเลี้ยงตัวเองมีฐานเงินมีฐานการงานที่มั่นคงแน่นอนครับคุณแม่ยืนยัน ชัดเจนนะครับไม่ได้พูดเอาใจนะฮะแต่พูดจากใจครับเพราะฉะนั้นครับเรื่องนี้ครับคุณแม่ครับการตั้งคำถามบางทีนั้นเนี่ยนะครับจะต้องตั้งคำถามให้เป็นคำถามที่ได้ประโยชน์ทั้งหมดนะครับอย่าบางทีบางครั้งเราข้องใจไงเราข้องอ่ะข้องว่าเอ๊ะไอ้ลูกคนนี้นิสัยไม่ดีเลยมันจะได้ดีจะได้พึ่งหรือเปล่าไอ้คนนี้นิสัยดีมากเลยอ่ะเรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้เลยเขา จะเสียคนตอนอายุมากหรือเปล่า มันเป็นคำถามที่ทำให้เราเองรู้สึกว่าเราคือผู้พิพากษาดังนั้นไม่ใช่ครับปล่อยให้เขาเนี่ยดูแลตัวเขาเองปล่อยให้ชีวิตของเขาเนี่ยนะครับเดินต่อไปตามครรลองธรรมก็แล้วกันนะครับเขาจะเป็นยังไงช่างเขาขอให้เขาเป็นคนดีก็พอคุณแม่เนาะนะครับแบบนี้ดีกว่านะครับต่อไปครับคุณนี้ดีกว่าคุณจิรศักดิ์ครับส่งมาเยอะบอกแล้วไงว่าอย่าส่งมาเกิน5ข้อความเดี๋ยวก็จับตีมือเลยส่งมาเยอะอะส่งมาเยอะแล้วไงก็ต้องอ่านให้ดิ <laughs> คุณจิรศักดิ์ครับ31พฤษภาคมครับปี15ปี19นะครับ31พฤษภาคมนะปี19นะครับเกิดวันจันทร์ครับ ตี 3ปีมะโรงนะครับเลขบ้าน36โชคลาภมาจากไหนบ้านเลขที่บ้าน36ใช่ป่ะโชคลาภมาจากไหนโชคลาภไม่มาจากบ้านแน่นอนอ่ะโอ้อาจารย์เบิร์ตพูดซะตัดใจเลยก็ไม่มีเลขของผมไงอันนะเลขอะไรอ่ะมี4กับ6อ่ะไอ้มี4กับ5จำได้ป่ะ4กับ5บ้านเลขที่คุณมัน36อ่ะเพราะฉะนั้นบ้านเลขที่คุณไม่ได้โชคจากบ้านแน่นอนตัดทิ้งไปนะครับ โชคลาภมาจากไหน มันอย่างนี้ครับมันอย่างนี้โชคลาภของคุณเนี่ยนะครับจะได้จากเงินที่ซื้อลอตเตอรี่ในวันเสี่ยงโชค โอ้อาจารย์เบิร์ตจะโฟกัสมากไปหรือเปล่าวันนั้นน่ะคุณดึงแบงค์อะไรออกมา ดูที่หางเลขแบงค์อ่ะจริงๆพูดไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริงนะครับดึงออกมาเลยครับแล้วดู4หลักท้ายอ่ะมี4กับ5หรือเปล่าถ้ามีครับหยิบยกประเด็นนั้นหรือหยิบยกเลขคู่นั้นออกมาเล่นฮะ บอกเลยนะบอกตรงอ่ะโอกาสเนี่ยแจ่มโบ๊ะอ่ะมาเต็มๆอ่ะโอเคป่ะยืนยัน ชัดเจนนะครับก็ ขอห้วนๆพูดจาแบบสบายๆบ้านๆนะครับเป็นแบบพี่น้องกันนะครับพูดจาแบบเขาเรียกว่าเป็นครอบครัวเดียวกันกันแล้วกันนะผมไม่ชอบพูดเป็นทางการพูดมากแล้วเมื่อยปวดลิ้นด้วยนะฮะนะครับอ่ะมีสายเข้ามาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
กำลังเรียนสายอยู่กับคุณอะไรครับ
สุดารัตน์ค่ะ
คุณสุดารัตน์ได้เคยโทรมาหรือเปล่า
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเหรอชื่อคุ้นมากเลยอ่ะเคยดูดวงกับผมปะเนี่ย
เคยคุณแม่ดูแต่คุณลูกยังไม่เคยดู
อ๋อคุณแม่
อันนี้คุณลูกอันนี้คุณลูก
อันนี้ เป็นคุณลูก
ดูให้คุณลูกค่ะ
อ๋ออันนี้ดูให้คุณลูกมา
ค่ะ
วันนี้มีอะไรปรึกษาผมครับ
การงานการเงินค่ะ
สองเรื่องเลยจริงๆแล้วเนี่ยมันเรื่องเดียวกันนะเนี่ย ใช่ไหม
<laughs> เอาโชคลาภเอาโชคลาภก็ได้
นะครับเพราะว่างานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขถูกไหม
ค่ะ
จริงๆไม่ได้บันดาลสุขนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าบันดาลความสะดวกสบาย ความสุขมันอยู่กับตัวเราอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปหาข้างนอกแต่ว่าความสะดวกสบายที่ใช้ชีวิตในโลกใบนี้มันหาจากเงินเท่านั้นเองนะครับ
อ่า
ก็เอาไปว่าถามเรื่องการงานกับเรื่องโชคลาภ
ค่ะ
ของฝ่ายบุตรนะ
จ้าของลูกสาว
ของฝ่ายบุตรโอเคขอทราบวันเดือนปีเกิดด้วยครับ
วันจันทร์28 มีนาพศ 2526
จันทร์ที่8 มีนาคม
28 ค่ะ28
28คือ28นะ
จ้า
โอเคครับ28มีนาคม
ค่ะ
ปีครับอะไรนะ
พศ 2526
โอเคครับเกิดปี26เนาะ
จ้ะ
โอ้โหอายุนามเท่าผมเลยอะ30 ปีแล้วเท่ากันด้วย
<laughs>
นะครับถือว่าผมเป็นลูกคุณแม่ได้นะเนี่ย ใช่ไหม
ได้ได้
เป็นลูกคุณแม่ได้นะครับเป็นลูกคนหนึ่งก็แล้วกันนะวันนี้ขออนุญาตพูดแบบคนในครอบครัวเนาะ
ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าลูกดวงชะตาของคนคนนี้เนี่ยนะครับของคนน้องท่านเนี้ย
ค่ะ
คุณเพื่อนดีกว่าของคุณเพื่อนท่านเนี้ย
คุณเพื่อนคุณเพื่อน
คุณเพื่อนเนี่ยนะ ที่เกิด28มีนาคมเนี่ยเป็นชาวราศีเมษนะ ชาวราศีเมษโดยกำเนิดนะครับอย่างงงนะ
เออ ค่ะ
เป็นเมษเพราะว่าของยูเรเนียนเนี่ยบวก9เลย30ก็ปรับเป็นราศีถัดไปเลยนะครับจะไม่อยู่ที่ราศีเดิมนะครับ
อ่าค่ะ ค่ะค่ะ
ก็เป็นชาวราศีเมษเป็นคนชอบเริ่มต้นชอบอะไรใหม่ๆแสวงหาสิ่งใหม่เป็นนักผจญภัยเพราะฉะนั้นครับคำว่าผจญภัยก็คือว่า สร้างแล้วไม่ทำต่อจนจบนึกออกไหม ทำแล้วไม่สานต่อนั่นเอง ก็ต้องมีคนจะต้องมีคนคอยช่วยเหลือไงดังนั้นเนี่ยทำให้ตัวเขาเองนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้คนเดียวบนโลกใบนี้จะต้องมีคนรอบข้างเนี่ยคอยหนุนคอยนำคอยผลักดันคอยที่จะเดินไปพร้อมๆกันแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ครับเรื่องการงานเนี่ยนะครับต้องบอกนิดนึงครับว่าสำหรับตัวเขาเองนั้นเนี่ยนะครับจริงๆการงานเนี่ยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่หรอกอาจจะมีปัญหาเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเปลี่ยนงานบ่อยๆว่างั้นเถอะ
ค่ะ
เปลี่ยนงานบ่อยเพราะว่าด้วยอารมณ์ของเขาด้วยความที่เขาเป็นคนขี้หงุดหงิดใจร้อนนะครับแล้วก็มักทำอะไรตามใจตัวเองก็ทำให้เวลาทำงานร่วมกับใครเนี่ยทำไปได้ยากนะครับก็ต้องหาแสวงหาที่ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาจริงๆแล้วเรื่องการงานของเขาเองนั้นครับแนะนำนะ
ค่ะ
แนะนำให้ทำงานเกี่ยวข้องกับอะไหล่ยนต์ดีสุด
อืม
อะไรยนต์โรงงานก็ได้หรือเป็นตามร้านที่ตกแต่งพวกยานพาหนะ
อืม อืม
ตกแต่งยานพาหนะเหล่านี้ได้หมดครับจะทำได้นะครับมีเงินเก็บแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นงานอย่างอื่นเนี่ยผมว่าไม่เหมาะกับเขาอ่ะเพราะว่างานเขาเนี่ยนะครับควรเหมาะจะทำเป็นช็อตๆเหมาะจะทำเป็นจ็อบๆจบแล้วไปเลย
เหรอ อืม
นะครับไม่ควรจะทำเป็นงานประจำนะครับทำประจำนานๆเนี่ยเขาก็อย่างเงี้ยครับก็ต้องเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางไปเรื่อยๆโชคลาภนิดนึงสำหรับชาวราศีเมษครับโชคลาภตอนนี้มีอยู่จริงนะ
อืม อืม ค่ะ
มีอยู่จริงๆครับแต่มีจากใครครับก็มีจากมารดานี่แหละ
อ๋อ
ก็โชคลาภของคุณแม่เอาไปให้คุณลูก คุณแม่ก็ซื้อแล้วก็ให้คุณลูกก็แล้วกันนะครับก็โชคลาภจะได้ อยู่ในบ้านนะครับก็ไม่ไหลไปไหนก็แล้วกันเนาะ
อ๋อ ค่ะ
โอเคนะยืนยัน
ค่ะ
ชัดเจน
ค่ะ
โอเคนะครับ
<laughs>
<laughs> ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะอารมณ์ดีนะครับแฟนรายการเราอารมณ์ดีทุกคนนะครับก็ หัวเราะไปหัวเราะกลับยิ้มไปยิ้มกลับหัวเราะเบาๆนะหัวเราะมากๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหาว่าบ้านะครับเดี๋ยวก็ไปโรงพยาบาลบ้าพร้อมกันฮะหรือไม่ก็ไปนู่นเลยฮะบ้านหลังคาแดงใช่ไหมทำไมเขาต้องเรียกบ้านหลังคาแดงด้วยนะฮะหรือว่ามันมีที่เดียวศรีธัญญานั่นเอง <laughs> นะครับเอามานะครับต่อไปนะครับ คุณแอ้นะเดี๋ยวเรื่องหวยเนี่ยไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวผมบอกให้อีกทีนึงนะครับส่วนเดี๋ยวเก็บเรื่องอื่นก่อนเดี๋ยวเบรก3จะกลับมาแบบเต็มๆเลยนะครับในเรื่องของการพูดถึงเรื่องลอตเตอรี่แล้วก็เรื่องของเลขเด่นประจำเดือนนี้นะครับไม่ต้องกลัวนะผมไม่ได้ลืมนะครับที่ส่งมาเนี่ยนะครับแต่ขอเป็นเรื่องอื่นก่อนนะฮะคุณแอ้ครับเกิดวันพุธครับที่9ตุลาคม2522ปีหน้าจะออกรถยนต์จะมีโอกาสหรือเปล่าครับ ออกรถยนต์ใช่ไหม ออกรถยนต์9ตุลาคมนะครับ ถ้าเป็นปีหน้าเหรอจริงๆปีนี้แล้วแหละ จะรอปีหน้าทำไมอ่ะถ้าปีนี้มีโอกาสอ่ะตอนนี้ถึงบอกว่าเฮ้ยไม่มีเงินเลยอาจารย์เบิร์ตจะทำอย่างไรดีไม่ต้องกลัวหรอกครับ จริงๆก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าตัวเอง จะรวยไม่รวยถูกป่ะตัวเองจะมีเงินไม่มีเงินใครจะรู้อ่ะ วันนี้พรุ่งนี้อาจจะมีมาเลยก็ได้ใครจะไปรู้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องแบบเซนซิทีฟมากนะเพราะฉะนั้นครับจงคิดทุกวันว่าคุณเป็นคนมีเงินก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเงินมันจะไหลมาเหมือนขั้วแม่เหล็กนะครับคิดว่าคุณคือคนวันนี้ฉันสบายแล้ว พรุ่งนี้ฉันจะได้เงินหมื่นพรุ่งนี้ฉันจะได้เงินหมื่นคิดแบบนี้ทุกวันนะครับเทคนิคนะ คนต่างประเทศคิดแบบนี้รู้เปล่าคนที่เขาเทรดพวกเทรดทองคำโบรกเกอร์ใหญ่ๆอ่ะเขาไม่มาคิดหรอกนะว่าฉันจะได้เงินพันน่ะแต่เขาจะคิดว่าฉันจะได้เงินล้านเวลาเขาไปขายประกันเขาขายยังไงได้เงินล้านน่ะเขาคิดทุกวันครับว่าวันนี้ฉันจะขายประกันให้ได้เงินล้าน ขายประกันอย่างไรให้ได้เงินล้านจะทำอย่างไรให้ได้เงินล้านไงเพราะฉะนั้นครับคุณจงคิดครับว่า พรุ่งนี้ เราจะทำอย่างไรให้ได้เงินล้านดีไหม คิดจะซ้ำๆไปเรื่อยๆครับสมองเราจะสร้างพลังงานครับสร้างขั้วแม่เหล็กดึงดูด แหมมาดูดดึงอะไรดึงดูดเงินเข้ามาหาเราจะทำให้เรานั้นมีรถภายในปีนี้ครับยืนยัน ชัดเจนอ๋อนะครับเทคนิคนี้นะครับเรียกว่าเทคนิค Secret Top Secret เลยนะครับในการดึงดูดเขาเรียกว่าขั้วแม่เหล็กเข้ามาหาตัวเองนะครับทุกเรื่องราวเลยทีเดียวนะอ่ะนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ส่งก็ส่งเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเบรก3เราเก็บตกเรื่องหวยด้วยที่ 4642614 4642614 ด้านล่างหน้าจอเลยนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ